วันนี้หมวยมีรถเข้าใหม่มาแนะนำกันนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหารถใช้งานนะคะ เหมาะสำหรับการบรรทุกนะคะ
T Auto.
ค่ะเริ่มต้นที่ตัวกระจังหน้านะคะ กระจังหน้าคันนี้จะเป็นสีเทานะคะ มาพร้อมโลโก้ Isuzu อยู่ตรงกลางนะคะ ด้านบนนะคะ แล้วก็ในส่วนของไฟหน้านะคะ ตัวไฟหน้าเป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะคะ ด้านล่างเป็นไฟเลี้ยวนะคะ ในส่วนนี้นะคะ ไฟเลี้ยวจะมี สอง จุดด้วยกันนะคะ ในส่วนของด้านหน้าแล้วก็แก้มซ้ายแก้มขวานะคะ และในส่วนของยางนะคะ ยางของรุ่นนี้นะคะ เป็นยางขอบ สิบห้า นะคะ เป็นล้อแม็กเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ถัดขึ้นมาในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ อันนี้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ สามารถปรับไฟฟ้าได้นะคะ แล้วก็มีสัญลักษณ์ Spark สามจุดศูนย์ อยู่ด้านข้างนะคะ ถัดมาค่ะที่ด้านข้างนะคะ คันนี้ด้ามจับติดขอบโครเมียมมาให้แล้วนะคะ แล้วก็ด้านหลังเลยค่ะ ค่ะ และในส่วนของไฟท้ายนะคะ ไฟท้ายสำหรับรุ่นนี้นะคะ เป็นไฟท้ายแบบฮาโลเจนนะคะ และด้านนี้นะคะเป็นโลโก้ Isuzu D-Max นะคะ เดี๋ยวเราจะพาเปิดดูด้านในของ Carry Boy กันนะคะคันนี้เราขายพร้อมกับ Carry Boy เลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่ไม่ชอบสไตล์นี้ก็สามารถไปติดตั้งเป็นคอกได้นะคะ แล้วก็ภายในของคันนี้นะคะ ลูกค้าเดิมติดระบบระบายอากาศด้านในแล้วนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อมาเราจะพาไปดูในส่วนของภายในตัวรถกันค่ะ ค่ะแล้วก็ในส่วนของภายในคันนี้นะคะ ตกแต่งด้วยโทนสีดำนะคะ ตัวเบาะก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ และในส่วนของพื้นนะคะ ปูพื้นยางมาแล้วนะคะ จากโรงงานเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ คันนี้ปรับได้สี่ทิศทางนะคะ เดี๋ยวจะลองปรับให้ดูนะคะ ปรับขึ้นลงนะคะ แล้วก็เข้านะคะ แล้วก็ปรับออกได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาสตาร์ทดูเลขไมล์กันนะคะสำหรับคันนี้เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ สี่หมื่นแปดพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ บอกเลยว่าใครได้ไปคันนี้คุ้มมากๆเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของระบบเครื่องเสียงนะคะ ตัวระบบเครื่องเสียงคันนี้สามารถเชื่อมต่อ ยู เอส บี ได้นะคะ เอ็ม พี สาม ได้ด้วยนะคะ วิทยุ ซี ดี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ ส่วนระบบแอร์เป็นระบบแอร์แบบ manual นะคะ ในส่วนนี้เป็นช่อง power outlet นะคะ แล้วก็ตรงนี้สามารถเก็บของได้นะคะ เก็บแว่นหรือเก็บเหรียญก็ได้นะคะ แล้วก็ที่วางแก้วคันนี้จะให้มาที่ฝั่งคนขับแล้วก็ฝั่งผู้โดยสารนะคะสองจุดด้วยกันนะคะ ที่วางแก้ว แล้วก็ในส่วนของด้านบนคันนี้นะคะ บอกเลยว่ายังใหม่ๆสวยๆอยู่เลยนะคะ ม่านบังแดดนะคะ ยังหุ้มพลาสติกอยู่เลยนะคะ คันนี้สวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของระบบความปลอดภัยนะคะ คันนี้ให้แอร์แบ็กมาสองลูกนะคะ แล้วก็ระบบเบรกแบบ เอ บี เอส นะคะ เดี๋ยวต่อไปเราไปดูโครงสร้างตัวรถกันค่ะ ค่ะแล้วในส่วนของโครงสร้างตัวรถนะคะ เดี๋ยวจะแกะให้ดูนะคะ อ่าดูเลยนะคะ ตัวเม็ดอาร์ตนะคะ ยังสวยๆ คมๆ ทุกจุดเลยนะคะ คมชัดทุกจุดเลยค่ะ แล้วก็ในน็อตฝาประตู อันนี้น็อตเดิมเลยนะคะ ไม่เคยผ่านการไขนะคะ ขออนุญาตเปิดห้องเครื่องแป๊บหนึ่งนะคะ ในส่วนของห้องเครื่องคันนี้บอกเลยว่าใหม่มากๆเลยนะคะ แผ่นกันความร้อนสภาพสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ตัวน็อตตัวเม็ดอาร์ตนะคะ ในส่วนของคานหน้านะคะน็อตเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ตัวกิฟทุกจุดยังไม่เคยถอดนะคะ ตัวคานหน้าสมบูรณ์นะคะน็อตฝั่ง ซ้าย
It sound right, boy.
ฝั่งขวาสมบูรณ์นะคะ อ่ายังไม่เคยผ่านการแกะนะคะ การไขนะคะ แล้วก็ในส่วนของน็อตฝากระโปรงยังไม่เคยผ่านการไขนะคะ ด้านบนเม็ดอาร์ตยังอยู่ครบนะคะน็อตเดิมทุกจุด สวยๆคมๆทุกจุดนะคะ แล้วก็ดูฝากระโปรงฝั่งซ้ายค่ะ ยังไม่เคยผ่านการไขนะคะ ยังไม่มีรอยเลยนะคะ สำหรับคันนี้ เดี๋ยวเราจะพาไปดูในส่วนของราคาของรถคันนี้กันค่ะ สำหรับ Isuzu D-Max Spark สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ MT ปี สองพันยี่สิบ คันนี้นะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ฟรีประกันภัย ฟรีค่าจัดโอนนะคะ และพิเศษสำหรับเดือนนี้นะคะ ออกรถเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ มีบริการจัดส่งให้ทั่วประเทศเลยนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถเข้ามาดูรถตัวจริงได้ที่โชว์รูมของเรานะคะ อยู่ติดกับสยามนิสสันอุบลราชธานีสาขาดอนกลางนะคะ หรือติดต่อเซลล์หมวย ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ ห้า สอง สี่ ห้า นะคะ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์คลิปให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
It sound right, boy.
ดีออโต้